แล้ววันนี้นะคะทางรายการ One Night Stand ของเราค่ะ ก็ได้แขกรับเชิญพิเศษ ต้องบอกว่าวันนี้สาวโสดของเรานะคะ นอกจากจะมีดีกรีดีแล้วเนี่ยเขานะคะยังมีทั้งความสวยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ perfect ในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้อ่ะง่ายๆแล้วกันนะคะกับกฎง่ายๆสำหรับสาวโสดที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในรายการ One Night Stand ของเราค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะกฎข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องโสดนะคะ แล้วก็กฎข้อที่สองคุณจะต้องสามารถที่จะ save ตัวเองได้นะคะ แล้วก็กฎข้อที่สามค่ะ มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการ One Night Stand กดไลค์กดแชร์ใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะกับแขกรับเชิญของเราใน อี พี ต่อๆไปด้วย แล้ววันนี้ค่ะเราจะมีแขกรับเชิญคนไหนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะก็มาเจอพี่ดาด้าดีใจมากเลยเพราะว่าตัวจริงสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่ดาด้าแนะนำตัวกับท่านผู้ชมดีกว่าเพราะว่าเผื่อมีหนุ่มๆอยากรู้จักพี่ดาด้าด้วย
ได้ก็สวัสดีค่ะชื่อดาด้านะคะตอนนี้ก็อายุสามสิบสามปีนะคะตอนนี้ก็เป็น พี อาร์ อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อืมโรงแรมแห่งนั้นที่ไหนนะ หลังไมค์หลัง
อยู่ ใจกลางเมือง
ใจกลางเมืองมีใบด้วยมีใบด้วยต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์เนี่ยหลังอ่าไม่ใช่สิท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ เปิดวาร์ปพี่ดาด้าด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปแอบส่องกันดูแล้วกันนะคะ
<laughs> ได้ ได้ได้ค่ะ
ต้องบอกว่ามารายการนี้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือต้อง
โสด ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าโสดแต่ก็อืม
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าโสดแต่ก็เชื่อค่ะเพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยเรามีการได้คุยกันแล้วอืมแต่ก็ที่พี่ดาด้าได้แชร์มาเบื้องต้นก็โสดมาแล้ว
อืม สี่ปีค่ะ
สี่ปี
สี่ปี
คือมันนานมากเลยนะคะพี่เหงาไหมคะตั้งสี่ปีขนาดนี้เหงาไหมคะ
จริงๆไม่นะพี่รู้สึกว่าสี่ปีมันไม่ได้นานไม่ได้นานมากสำหรับพี่อ่ะมันก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวสี่ปีแล้วเหรอเออ
สี่ปีแล้วเหรอไม่มีแฟนไม่มีแฟนเลยหรือว่า
ไม่มีแฟนเลย
อืมมีเข้ามาบ้าง
มีเข้ามาคุยบ้างแป๊บๆแล้วก็มันไม่ใช่ก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมแป๊บแป๊บนี่คือหมายถึงระยะเวลาประมาณ
สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมก็คือไม่แมทกันก็ต้อง
ไม่แมทกันใช่
แยกย้ายกันไป
เพราะว่าไลฟ์สไตล์เราก็ ดูอาจจะแปลกสำหรับผู้ชายบางคน
งั้นบอกเลยค่ะว่าเป็นคนไลฟ์สไตล์ยังไง
จริงๆพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเดินช้อปปิ้งสักเท่าไหร่แล้วก็
ค่ะ ชอบวิ่งหรือว่า นั่งวีลแชร์ช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ผู้ชายที่จะจีบพี่ดาด้านะคะต้องมีวีลแชร์แล้วก็เข็นพี่ดาด้าช้อปปิ้งไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ชอบ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แบบชอบไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ชอบรอแต่เป็นคนที่ไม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 ่ชอบทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบเออมีอะไรก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า
อ่า เฮ้ย อ่า อืม
เออเราไม่ไม่จำเป็นต้องรอกินข้าวไม่ต้องเป็นเป็นต้องรอดูหนังอะไรประมาณเนี้ยอืม
ค่อนข้างติส
เออใช่ใช่คนก็บอกประมาณนั้นแหละเออ
แต่ว่าเป็นคนพูดง่ายๆว่าเหมือนพี่ดาด้าจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากด้วยถูกไหมคะ
ไม่นะไม่เชิงแบบนั้นก็คือถ้าสมมติว่าเราเจอแฟนแบบไหนเนี่ยเราก็พยายามปรับตัว
ไม่เชิงแบบนั้น อืม
ให้ได้แบบใกล้เคียงกับเขาที่สุดอืม
อืม สำหรับสเปคของพี่ดาด้าเนี่ย เป็นคนชอบผู้ชายแบบไหนสไตล์แบบไหน
ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่าแค่นั้นเอง
อายุมากกว่า
คือเราชอบผู้ชายที่ทำให้เราเข้าใจว่าหรือว่าเรามั่นใจว่าเฮ้ยเราเชื่อเขาได้เราเชื่อถือได้ในคำพูดของเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ความหล่อ ความสูงไลฟ์สไตล์การแต่งตัวไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
ความหล่อ ไม่ จริงๆ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้มี type แบบนั้นอะคือแบบยังไงก็ได้แค่อายุมากกว่าเราแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
ค่ะ จริงๆที่ฟังมาเป็นคนที่ option น้อยมากแต่ทำไมโสดถึงสี่ปีไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนะ
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าไม่โสดเออ
อ่าก็สวยขนาดนี้เนาะใช่
บางคนบางทีก็คิดเฮ้ยผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ไม่เหมือนนะ
<laughs> เสียงด้วยเสียงอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตจริง
เป๊ะเกินเป๊ะเกินเป๊ะเกินไปอะไรอย่างนี้
เออ ไม่เสียงก็จะแบบเสียงแบบเหมือนผู้ชายนิดนึงอะไรเงี้ยเออเออใช่
จริงเหรอคะ ไม่นะ ไม่นะสำหรับก็รู้สึกว่าไม่ก็ก็เป็นผู้หญิงปกติเขาไม่มี
อืม
feel ว่าจะเหมือนแต่จริงๆถ้าเราพูดถึงเพศที่สามเนี่ยเขาสวยกว่าผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้
ใช่
คือถ้ามีคนทักว่าเราเหมือนเพศที่สามเราภูมิใจนะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป๊ะฉันสวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
แบบ อ้าว เออใช่บางทีก็คิดเอ๊ะเราสวยขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
เราสวยเหลือเกินมากเพราะเขาสวยเป๊ะจริงๆสวยกว่าผู้หญิงแท้ๆเลยผู้หญิงแท้ๆยังอายอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของพี่ดาด้าก่อนอย่างที่บอกว่าพี่ดาด้าเนี่ยไลฟ์สไตล์คือไม่ได้เรื่องเยอะอะไรเลย
ใช่ ใช่ไม่ได้เรื่องเยอะอะไรเลยคือ
แล้วแล้วแล้วขอโทษค่ะแล้วทำไมถึงที่พี่ว่าบอกว่าที่เข้ามาแล้วก็เลิกกันเนี่ยที่มัน match กันไม่ได้คือสี่ปีอ่ะ เราต้องมีหลายๆคนมากๆแล้วพี่สวยขนาดนี้มันต้องไม่แปลกที่จะต้องมีคนที่เข้ามาในชีวิตเราเยอะ
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเขาเรากลายเราเป็นแค่ choice ของเขาอะพอวันหนึ่งเรารู้ว่าอ้าวเราไม่ใช่คนเดียวที่ที่เขามีอะไรประมาณเนี้ยก็แบบเออต่างคนต่างไปเถอะ
อืม อืม โอ
อะไรประมาณนี้ไม่ค่อยเจอคนดีๆสักเท่าไหร่
้ หรอคะ
อืมเหมือนชีวิตมีกรรม
ฟังแล้ว แล้วก็ไม่ไม่นะต่อให้หนูสวยขนาดนี้หนูก็ยอมที่จะมีกรรมนะคะท่านผู้ชม
<laughs> อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้พี่ดาด้าเนี่ยได้มาเปิดแชร์ในเรื่องของความรักแล้ว ได้มาพูดว่าแบบเออสี่ปีที่โสดเนี่ยยังไม่มีใครที่มาแทนที่แฟนเก่าได้ขอเปิดว่าแฟนเก่าคือพูดง่ายๆว่าพูดถึงนิดนึงแต่เราไม่ได้ระบุว่าทำไม
อ่าอ่าอ่าได้
เขามีอะไรที่พิเศษมากๆที่ในระยะเวลาสี่ปีเนี่ยเราไม่สามารถหาใครที่แมทช์ได้เหมือนเขาเลย
คือจริงๆเนี่ยแฟนเก่าเป็นเป็นชาวต่างชาติ
อ่า
แล้วเราไม่ได้เจอกันทุกวันเออไม่ได้เจอกันทุกวันแบบเดือนนึงเจอสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันโอเคตรงนั้นเพราะพี่อ่ะพี่คิดว่าถ้าพี่เจอผู้ชายที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะยากสำหรับพี่เอออย่างที่บอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบรออะไรนานๆแต่ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะคือแบบถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่บอกว่ามาไม่ได้เราก็
อืม ค่ะ อ่า อ่าอ่าเข้าใจ
ใช้ชีวิตเราอะไรเงี้ยอืม
อ่า ส่วนโดยส่วนตัวเราพี่เป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียว
ใช่แต่
แล้วเวลาว่างจริงๆเนี่ยพี่ทำอะไรคะ
เวลาว่างจริงๆพี่เป็นคนชอบท่องเที่ยวแต่ก็จะเที่ยวแบบแนวแบบอ่าธรรมชาติอะไรเงี้ยื
อ ม
ป่าภูเขาทะเลถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ยพี่ก็ขับรถเล่นไปเขาใหญ่แล้วก็กลับมาเสาร์อาทิตย์เออก็จะเป็นแนวนั้น
โอ้โหโอ้โห โอ้จริงๆฟังแล้วเป็นคนไป ฉันอยากทำอะไรฉันทำพี่จริงๆโอเคคือเหมือนฟังแล้วดูเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตของตัวเองภูมิใจที่เราโสดทุกวันนี้แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากจะมารายการของเรา
ใช่ คืออยากให้เออทุกคนเข้าใจว่าเอ้ยเราโสดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปเจอใครอะไรเงี้ยโสดจริงๆเหรออะไรเงี้ยโสดจริงๆโสดจริงๆเออ
ใช่ เออเขาไม่เชื่อใช่ไหมคะ ในมุมมองของบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยสวยแบบนี้เราคงไม่ถึงเราต้องคิดว่าแบบน่าจะไม่โสดแน่นอนถูกไหมคะ
จริงๆถ้ารู้จักและเป็นคนเข้าถึงง่าย
อืมเป็นคนใช่เป็นคนเข้าถึงง่ายแรกๆนี่คือเดินมาเราคิดว่าเฮ้ยจะเข้าถึงยากหรือเปล่าแต่พอได้คุยจริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารัก friendly มากๆนะคะ
ด้วยความที่หน้าหยิ่งหน้าหน้าดุหน้าดุดูหยิ่งๆอะไรเงี้ย
น่าหยิ่ง แต่ว่าจริงๆไม่จริงๆก็หยิ่งไม่
ไม่ ไม่ไม่หยิ่งไม่หยิ่งต้องสนิทคือถ้าแบบไม่สนิทเราเราเป็นคนที่ไม่รู้จะเข้าหาคนอื่นก่อนยังไงอะไรเงี้ยเราก็แบบเออ
<laughs> อืม เดี๋ยวจะให้พี่ดาด้าแชร์ในเรื่องของมุมมองของความรัก
ค่ะ
ในความคิดของพี่ดาด้าเองเนี่ยพี่ดาด้ามองในความรักว่ามันเป็นยังไงสำหรับประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วทำไมเราถึงปล่อยชีวิตให้มันโสดถึงสี่ปี
พี่คิดว่าความรักอะจริงๆมันเหมือนเรามีโลกคนละใบคนละใบอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมารวมเป็นใบเดียวกันคืออย่างพี่เนี่ยพี่ก็ใช้ชีวิตของพี่ในโลกหนึ่งใบเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแต่พอเราเป็นแฟนกันอะเหมือนมันจะมีแค่ส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกันเราก็ใช้เวลาตรงนั้นอะด้วยกันแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งหรือว่าเวลาช่วงหนึ่งเราก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยคือเรียกว่าไม่ล้ำเส้นกันอืม
อืม อืม ค่ะ อืม อ่าเหมือนประมาณว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คืออย่าข้ามอย่าข้ามเส้นของแต่ละคนอะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเป็นแฟนนะแต่ในอนาคตแต่งงานอะไรเงี้ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอืม
ใช่ เราก็ให้เกียรติ แต่ให้เกียรติแต่เราต้องมีพื้นที่ว่างให้สำหรับ
ใช
แต่ละค่นด้วย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
มีแชร์นิดนึงค่ะสำหรับท่านผู้ชมบางคนที่อยากจะอยากจะรู้นะคะว่าในการที่เราอยากจะ keep contact หรือว่าอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆหรือว่าอยากจะคบใครคนหนึ่งได้ได้นานๆอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพี่ดาด้าว่าอะไรที่มันเป็นส่วนประกอบในการที่เราจะสามารถคบผู้ชายหนึ่งคนได้นาน
อันแรกเลยก็คือในเรื่องของ เข้าใจในตัวตนของเขาอะค่ะถ้าสมมติว่าเราเราจะต้องไม่หลอกตัวเองว่าผู้ชายคนเนี้ยเราเจอแล้วแบบเฮ้ยเราอยากได้เขาเป็นแฟนอะแต่ไลฟ์สไตล์หรืออะไรอะไรต่อมีอะไรอะมันไม่
อืม อืม
match กันอะเออเราก็
อืม ฝืน
เออฝืนแล้วสุดท้ายพอฝืนไปมันก็มันก็ต้องเลิกกันอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นเรา keep เขาไว้อาจจะเป็น
อ่า
contact person ในเรื่องของอื่นๆเป็นคนรู้จักเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยอืม
อ่า อืมเป็นเพื่อนกัน โอ้เป็นมุมมองที่ดีมากเลยนะคะเหมือนประมาณว่าเราแค่อย่าเสียเวลาไปกับตรงนั้นหรือไปการหลอกตัวเองแล้วให้ให้บางคนบางคนอาจจะต้องเสียความเป็นตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ ใช่พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เสียเวลากับอะไรที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่
ถูกไหม เฮ้ยเด็ดขาดมากเลยอะแบบชัดแต่ละคำที่อะไรคือแบบยิงแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะสั้นๆแต่คือได้ใจความมากๆเดี๋ยวจะมาขอเปิดว่าพี่ดาด้านิดนึงสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะรู้จักพี่ดาด้าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีเปิดวาร์ปด้วยนะคะก็แอบไปส่อง ไอ จี Facebook กันนะคะเปิดวาร์ปนิดนึงค่ะ
ได้ก็อ่า Facebook นะคะศศิชนดาด้าบรรจุสุวรรณยาวนิดนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ให้นะคะ
แล้วก็ ไอ จี เพิ่งบอกบอกว่าเพิ่งเปิด ไอ จี เลย จะเป็น
อืม
c f e r u s d d
ชื่อชื่อชื่อยาก
underscore d d ชื่อยาก เพิ่งเปิดเมื่อไม่นาน
อืม
ก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่ปิด ไอ จี
ทำไมคะ
มีรูปเยอะนะ มีรูปประมาณ หนึ่งพัน กว่ารูปแต่ไม่ให้ใคร
อืม
follow <laughs> เป็นรูปส่วนตัว
เดี๋ยว อ๋อคือเก็บไว้ดูคนเดียว
เป็นไดอารี่ส่วนตัว แต่ตอนนี้เออก็แบบ
อ่าก็เริ่มเปิดแล้ว
ใช่ใช่ก็เริ่มเปิดอืม
ก็เริ่มก็เริ่มเปิดเปิดทั้งใจเปิดทั้ง
ใช่ เปิดทั้งใจ เปิดทั้งโลกส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ไม่ได้กันเลยว่าใครที่จะเข้ามาคุยกับเราในฐานะเพื่อนก็ได้หรือว่าในฐานะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พร้อมที่จะคุยด้วยแต่นิดนึงนะคะก็อยากจะให้แบบทักเข้ามาบางคนเนี่ยส่งข้อความมาไม่มีมารยาทอย่างเช่นแบบพูดเหมือนเหมือนประมาณว่าไม่ตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบพูดในทำนองว่าไม่ค่อยให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งนิดนึงนะคะก็ถ้าใครอยากรู้จักพี่ดาด้าก็ให้เวลานิดนึงเพราะพี่ดาด้าก็ทำงานด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ อ่ะ อืม ใช่
อย่าแบบเข้ามาแซวมาอะไรทักทายได้แต่ว่าเราต้องมีความที่สุภาพด้วย
ถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะว่าเปิดวาร์ปไปแล้วก็อย่าลืมนะคะแล้วก็นิดนึงค่ะที่พี่ดาด้ามารายการเนี้ยพี่ดาด้าคาดหวังอะไรบ้างสำหรับถ้ามันผ่านคืนนี้ไปแล้ว
อืม
นะคะ
คาดหวังว่าคนจะรู้จักเราในมุมมองที่เราเป็นมากขึ้น คือไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องมีแฟนเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าแบบแบบเอออยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยเข้าใจ
อืม ค่ะ อืม
ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ก็เหมือนว่าอยากมีเพื่อน
อ่ะอยากมีเพื่อน
อ่า
อยากมีคนรู้จักเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
คือในอนาคตต่อไปเนี่ยเราอาจจะเป็นแฟนกัน
อ่าเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนร่วมงานอะไรประมาณนี้
ใช่พัฒนาได้หลายอย่างก็คือไม่จำเป็นว่าเธอเข้ามาฉันจะต้องจีบฉันอย่างเดียว
ใช่ใช่
นะคะหนุ่มๆที่สนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยนะคะหนุ่มโสดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอายุต้องยี่สิบปีขึ้นไปแล้วก็กฎข้อที่สามของเรานะคะคุณต้องสามารถที่จะ take care ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับนะคะกติกาง่ายๆเลยใครที่อยากจะรู้จักกับพี่ดาด้าของเรานะคะก็สามารถที่จะส่งโปรไฟล์เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะกับมีแอดข้างหน้าด้วยนะแอดแล้วก็ One Night Stand นะคะแล้วก็ส่งโปรไฟล์เข้ามาเราจะมีการนัดเดทกับพี่ดาด้าให้ด้วย นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากพี่ดาด้าจะได้แชร์มุมมองที่ดีแล้วเนี่ย เราฟังแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีความประทับใจพี่ดาด้าอยู่อย่างหนึ่ง สิ่งที่พี่ดาด้าเป็นคนที่ยืนยันในตัวตนของตัวเองที่แท้จริงมากๆนะคะ และเป็นคนที่ชัดเจน ไม่เฟกแน่นอนค่ะท่านผู้ชม <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องส่วนตัวชอบคนเฟกไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอืม
ไม่ชอบเลย เราจะรู้สึกได้เลยว่าคนไหนที่แบบปลอมหรือไม่ปลอมอืม
ใช่ใช่ อืม
ถ้าคนไหนเรารู้สึกว่าปลอมเราก็จะเดินหนีพี่เป็นคนที่ถ้าพี่ไม่ชอบ พี่จะไม่ไม่สนใจเลย พี่จะอืม
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้แสดงกันว่าฉันไม่ชอบเธอนะ
ไม่ไม่เราเราจะแสดงออกด้วยการนิ่งเฉยเออ
ไม่เรายังคีปความ อ่า ต้องบอกนิดนึงค่ะในเรื่องของความรัก สิ่งสิ่งที่การอยากแชร์ในในที่ผ่านมาที่การได้เจอกับแขกรับเชิญหลายๆคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ สิ่งที่เขาจะยืนยันตัวตนได้นะคะ ความรักที่เขาปล่อยตัวเองโสดมาขนาดเนี้ยเพราะหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองสูง แล้วก็ไม่เคยแย่งของของใครอันนี้จริงไหม
<laughs>
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเก็บกดนะเหมือนเก็บกดนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
คือพูดง่ายๆว่าพี่ดาด้าไม่ยากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ง่าย ก็ลองส่งกันเข้ามาละกัน ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะรู้จักพี่ดาด้าส่งมาให้เราสแกนก่อนนะคะ ทักไปหาพี่ดาด้าได้ แต่อย่าจีบนะคะรายการห่วงค่ะ เราจะปั้นพี่ดาด้านะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมค่ะ แล้วก็ค่ะทักทายพี่ดาด้าได้ตลอดเลย แต่หนุ่มโสดที่อยากจะจีบพี่ดาด้าก็อย่าลืมส่งโปรไฟล์มาที่ ไลน์ แอดนะคะ One Night Stand ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงพี่ดาด้าท่านผู้ชมบางคนอาจจะแบบเฮ้ยน่าจะยากแน่เลย น่าจะแบบสวยขนาดนี้option ต้องเยอะสำหรับหนุ่มๆที่อยากจะเข้ามาค่ะพี่ดาด้าเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรที่พิเศษหรือว่ามีตรงไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆก็แค่เป็นตัวเองเข้ามาแล้วเราจะรู้เองว่าเขาอะใช่หรือเปล่าเออไม่ไม่มีอะไรยากใช่เป็นตัวเองเข้ามาเลยแนะนำแค่นี้ถ้าใช่ก็คือใช่
อืม อ่า ไม่ต้อง fake ไม่ต้อง fake พูดง่าย อืมเพราะพี่ชอบคน fake <laughs> โอเคค่ะโหวันนี้เรื่องพี่ดาด้าคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ง่ายมากๆนะคะพูดแบบเรารู้สึกสัมภาษณ์แป๊บเดียวเอง แต่คือได้มุมมองที่ค่อนข้างที่จะเป็นชัดเจน แล้วก็เป็นตัวของพี่ดาด้าเองด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะในซิแกนก็ได้ฝากลิงก์พี่ดาด้าไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดว่าพี่ดาด้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอพาพี่ดาด้าไปหาอะไรอร่อยๆทานก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วพบกันคืนนั้นที่ One Night Ztand นะคะ